แบกจอบเข้าสวน เข้าสวน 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 ชวนคุณปลูกผัก ปลูกผัก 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 เพื่อคนที่รัก ที่รัก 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 ปลูกผักปลอดสาร
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย แฟนรายการสวนครัวบัวคำค่ะ มื้อนี้พ้อกันโฟกัสมาที่หน่อไม้เนาะค่ะ เราว่าโอ้ย ยายอันนี้หน่อไม้อีหยังอยู่ไผก็มี ว่ายายบัวก็อยากให้เบิ่งเนาะค่ะ มาสไตล์เก่าล่ะ มาให้เบิ่งจากตุปุติปิอยู่ในดิน ตอนนี้เพิ่นเริ่มมาแล้วค่ะเนี่ย พอแกงแล้วพี่น้อง แกงแซ่บๆ มื้อนี้ล่ะสิเป็นรายการอาหารหนึ่งนะคะ ยายบัวก็เลยว่า โอ้ มาหน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้ พอแกงแล้วพี่น้อง ประหยัดไปได้อีกแล้วค่ะ สำหรับมุมนี้เนาะค่ะ เป็นหมากไฟหวานค่ะพี่น้อง มะไฟหวานนะคะ อันนี้ยายบัวมาปลูกไว้ในสวนเป็นความตั้งใจ เพราะว่าเป็นคนมักผลไม้ที่มันออกมีเปรี้ยวมีหวานไหมคะพี่น้อง ยายบัวว่ามันแซ่บนะคะ ก็เลยเอามาปลูกไว้ เคยไปปลูกหลายครั้งแล้ว อยู่นาก็ปลูกมันบ่ได้ผลค่ะ มื้อนี้ยายบัวก็เลยว่า เออ เอามาไว้ในสวนนี่ค่ะ เป็นต้นหนึ่งที่ยายบัวมาปลูกไว้ ต้นนี้ปลูกใส่พื้นดินเลยค่ะพี่น้อง อายุการปลูกมันก็ประมาณเดือนหนึ่งพอดีนะคะนี่ 1 เดือนพอดี แต่ว่ายายบัวให้เบิ่งเฮ็ดหยัง ยายบัวนี่สิเปรียบเทียบให้เบิ่งค่ะ ต้นนี้ยายบัวปลูกไว้เป็นการทดลองนะคะ อันนี้ปลูกไว้ใส่พื้นดิน แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งที่ยายบัวปลูกพร้อมกัน เบิ่งนะคะพี่น้อง ความเติบโตของเพิ่นออกยอดออกหยัง กับอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะ ว่ายายบัวปลูกใส่จั่งใดไว้ ต้นนี้เนาะค่ะพี่น้อง อีกต้นหนึ่งนะคะ บักไฟหวานอีกต้นหนึ่งที่ยายบัวปลูกไว้ค่ะ กำลังงามคือกัน บ่ต่างกัน อันนี้ยายบัวปลูกใส่กระถางค่ะพี่น้อง ปลูกมื้อเดียวกันนะคะ ปลูกใส่กระถางจั่งซี้ล่ะค่ะ กระถางแบบนี้นะคะ ยกง่ายเคลื่อนย้ายง่าย ยายบัวก็เลยว่าสิลองเบิ่งว่า เออ ระหว่างเราปลูกใส่กระถางเนี่ย กับเราปลูกใส่ขี้ดินเนาะค่ะ ใส่พื้นแบบนั้น อันใดมันสิคักกว่ากันนะคะ ได้หมากได้ผลกว่ากัน อันนี้ปลูกลองเบิ่งไว้ซื่อๆ เด้อค่ะ ก่อนจากกันมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยายบัวก็สิพามาเบิ่งนี่ค่ะ ที่ยายบัวเคยให้พี่น้องเบิ่งไว้ ปลูกพืชสามอย่างนี่ค่ะ ยายบัวปลูกไว้ก็มีบักเขือค่ะ บักเขือ บักพริก แล้วก็ต้นกล้วยนี่เนาะค่ะเนาะ โอ้ มาบ่ทันพอคาวค่ะพี่น้อง นี่ต้นบักเขือยายบัวก็งามคักแล้วเด้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณพี่น้องป้องปายหลายๆ แฟนรายการสวนครัวบัวคำนะคะ ที่ติดตามรายการของยายบัว ให้กำลังใจยายบัวต่อไปเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ